วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
คือเรื่องวัตถุมงคลเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับพลังงานวิญญาณของเหมาซาน ที่สัมพันธ์และใช้ได้
ค่ะ
มี พุทธคุณและพลัง น้องๆหยกพิษ น้องๆเท่านั้นนะ
อืม
น้องๆหยกพิษก็คือเป็นพลังงานที่เชื่อมกันกับ พลังงานด้านมืดของวิญญาณหรือพลังงาน อิมที่เราเรียนกันมาทุกมื้อทุกวันอ่ะทุกวันทุกเทปก็คือ ก่อนหน้านี้ เราได้ผสม ผงอาถรรพ์ขึ้นมาชุดหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้ถังเนี่ยเป็นถังล่ำลือกันตั้งแต่ยุคขุนแผนรับทรัพย์ที่ใส่ลงไป แล้วเราก็มานั่งคิดเรื่องหยกพิษนี่แหละว่าเอ๊ะทำยังไง คนที่ไม่มีกำลังทรัพย์จะหาหยกพิษติดตัวเนี่ยแต่ต้องการพลังงานวิญญาณเชื่อม เพื่อส่งเสริมสามวิญญาณจิตให้ได้ เราก็เลยเอาผงอาถรรพ์ก็คือผง เถ้ากระดูกคนตายวันเสาร์เผาอังคาร ผู้ชายร้อยแปดคนผู้หญิงร้อยแปดคน พร้อมกับเศษผงตะไบ ก็คือผงโลหะตะไบที่ บังคับวิญญาณของเหมาซาน ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ ผงอาถรรพ์
ล้อมล้อมพร้อมกับผงอาถรรพ์อีกอ่าที่เราใส่ลงไปก็เป็นพวกผงปัทมังมหาราช
ตีสิงเห
ตีนิสิงเห ปัตตลอดอ่าผงชิบัญชรผงโอ้เยอะแยะ ผงครูองค์พระนู่นนี่นั่นที่เราใส่ลงไปเนี่ยมหาศาล แล้วก็ปั้นขึ้นมาล้วนๆเราก็ทำเป็นเม็ดๆแต่วันนี้พอดีว่าจริงๆเราต้องอัดวันจันทร์
ใช้อัดรายการที่กรุงเทพ
แต่วันนี้เราลงมาหาดใหญ่เราเลยไม่ได้เอาวัตถุมงคลลงมาด้วย แต่เราพูดให้ฟังเฉยๆแล้วเดี๋ยวจะให้เขาขึ้นรูปให้ดู
ค่ะ
อ่าก็คือลูกอม เราตั้งชื่อว่าลูกอมพายสองร้อยสิบหกตน
อาจารย์พอก่อน
อ่า
ลูกอมพายเนี่ยเกี่ยวกับผีแน่นอน บางคนกลัวมาก เกี่ยวกับเรื่องผี อาจารย์อธิบาย
ถ้าเราพกไว้ไม่เจอผีนะ ไม่มีผีมันเป็นแค่หลักวิชาของเหมาซานที่เราบังคับไป แล้วก็ด้วยว่าด้วยเรื่องผงพุทธคุณต่างๆที่บังคับอยู่เนี่ย มันไม่ทำให้เราเจอผีแต่ถ้าใครคิดร้ายเราอ่ะเห็น ตัวเราเองจะไม่เห็นนะ
หมายถึง หมายถึงคนอื่นเห็นใช่ไหมคะอาจารย์
แต่คนอื่นจะเห็น และเราก็ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้น
ไม่ต้องเรียนไม่ต้องบูชาเลย
ใช่ในสมัยอดีตเนี่ย จะมี คนที่รวยๆเขาเชื่อว่าพวกนี้คือส่วนหนึ่งเกิดจากการเลี้ยงพาย คนเก่งๆสมัยอดีตเลี้ยงพายหมดตั้งแต่โบราณกาลมาเห็นเด่นชัดเลยก็คือขุนแผน
ค่ะ
ขุนแผนนี่เลี้ยงพูดเลี้ยงพาย เพื่อคงกระพันแคล้วคลาดมหาอำนาจเสน่ห์ครบในตัวเอง เราจะเห็นว่าคนเก่งๆกับบูรพาจารย์โบราณเนี่ยเขาจะเลี้ยงพูดเลี้ยงพายเป็นบริวารเป็นสิ่งที่เอามาช่วยตัวเองทั้งหมด คราวนี้เราก็เลยเห็นคุณวิเศษตรงจุดนี้พร้อมกับหลักวิชาของเหมาซาน เหมาซานก็มีนะถ้ายามที่ เราไร้พลังในสามวิญญาณจิต
ค่ะ
เขาจะซึมซับพลังงานพูดโดยการหาสะรวมพลังหยินให้ได้ก็คือรวมพลังงานด้านมืด แล้วเอาตัวเองไปนั่งในเวลากลางคืนเลยนะ พร้อมกับเผาหูเปิดแปดด่าน ที่จริงมันมีเจ็ดด่านที่แปดคือวิญญาณ เปิดแปดด่านก็คือเปิดวิญญาณเลยเปิดพลังงานวิญญาณให้พลังงานวิญญาณพุ่งเข้ามาหาตัวเอง
อืม
แต่คราวนี้เราเป็นมนุษย์ พลังงานพูดไม่สามารถเข้ามาอยู่ในเราได้ นึกไงเพราะเรามีพลังงานชีวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่มันจะไม่สามารถเข้ามาอยู่ในเราได้ เหมาซานก็เลยมีหูองครักษ์ขึ้นมาแผ่นหนึ่ง แปะที่กลางหน้าอกตัวเอง อ่าเพื่อปิดเจ็ดด่านในตัว
อืม
ก็คือพลังงานชีวิตเจ็ดด่านในตัว
ค่ะ
พลังงานแปดด่าน พลังอิมก็เลยพุ่งเข้าหาตัวเองได้แต่อันตรายนะ อันนั้นคือแบบ หมดหนทางที่จะทำแล้วอ่าเขาก็จะทำแบบนั้นแต่เราเนี่ย เอ่อเคย เคยเห็นอากงเนี่ยก็คือเขาใช้วิชาว่าด้วยเรื่องพูดเสริมพล อ่าก็คือเราในสมัยอดีตเราจะเห็นก็ พระผงกระดูกผีวัดโพเนี่ยมี เนี่ย พระผงกระดูกผีวัดโพท่าเตียน
ค่ะ
วัดพระเชตุพนอ่านั่นแหละ
กรุงเทพ
กรุงเทพอันนี้เป็นพระผงกระดูกผีวัดโพในสมัยอดีตนี่มีชื่อเสียงดังมาก อืมดังมาก ก็ อากงเนี่ยก็ก็เล่าเรื่องพระผงกระดูกผีให้ฟังแล้วว่าเอาแล้วคนพกเหมือนกันเนี่ยเหมือนกับที่เปล่าถามอ่ะ เราเป็นคนเอามาพกมันจะเสียหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ มันก็เปรียบเสมือนคล้ายๆของเหมาซานเราก็เลยถามเอาถ้างั้นเหมาซานก็ทำได้สิแกก็เลยบอกวิธีเคล็ดการทำ เกี่ยวกับเรื่องใช้พูดของเหมาซานมา เราก็เลยทดสอบในการทำมาก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่ง ทำเป็นตุ๊กตาดินทอง อ่าแล้วเราก็โอ้โหจะหยิบไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบแค่ขึ้นรูปให้ดูอ่าแล้วก็ทำมาเป็นตุ๊กตาดินทองแหมรู้สึกพวกมึงนี่จะโฆษณาร้านพระเครื่องมีตังหาดใหญ่กันจังเลยนะ เอ่อพูดปุ๊บหยิบปั๊บไอเอถึงขั้นเปิดตู้เลยเหรอใจเย็นใจเย็น
มีทุกสิ่ง
มีอาจารย์โอ้ที่นี่มีตุ๊กตาดินทองด้วย
อ่านั่นแหละ อ่านั่นแหละก็ เราก็เลยเอาผง ผง ตายวันเสาร์เผาอังคารของคน คนผู้ชายร้อยแปดผู้หญิงร้อยแปดมารวมกัน มันก็เท่ากับสองร้อยสิบหกตน เป็นผู้สองร้อยสิบหกตน สองหนึ่งหกรวมกันได้เก้าเห็นไหมมันก็เลยเข้าหลักของเหมาซานว่าในเรื่องเก้า เก้าสัมพันธ์ของเหมาซาน เราก็เลยเอามาปั้นเป็นลูกอมพร้อมกับฝังโค้ดนอโม
นะโม
อ่าโค้ดนโมของใต้เขาอ้อแล้วก็ของนครโบราณ
โอ้ โอ้ฝังโค้ดอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะอาจารย์แค่โค้ดอย่างเดียวเท่าไหร่แล้ว
อ่า ยังไม่จบเท่านั้นนะ ทุกเม็ด มีจานยันสดจานยันหัวใจเศรษฐี
โอ
ยันส้ดเป็นจานยันทุกเม็ดนะยันสดสดทุกเม็ด
โดยอาจารย์แขกด้วยใช่ไหม
กูเป็นคนจานเองทุกเม็ดเหมือนกัน อ่านั่นแหละจานเองทุกเม็ดก็เปรียบ
อย่างนี้อาจารย์อาจารย์ปั้นเองก็จำนวนไม่จำกัดได้สิ
ไม่จำกัดเพราะกูปั้นเสร็จแล้ว
เอา
อ่าปั้นเสร็จแล้วมุดังหัวละไอ้นันปั้นเสร็จแล้ว
ในเลิกไหนคะอาจารย์ที่อาจารย์ปั้นในเลิกไหนคะ
เลิกพฤหัสสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยพฤหัสคือดาวครูสิบห้าคือผีมีพลังสุด อืม ปั้นมาทั้งหมดสามร้อยสิบหกเม็ด
ให้สมาชิกในรายการสามร้อยสิบหกเม็ด
สองร้อยเม็ด ให้แค่สองร้อยเม็ดนะเดี๋ยวให้ขึ้นรูปเขาดูนะขึ้นให้แค่สองร้อยเม็ดไม่ต้องไม่ต้องให้มันเยอะให้มันเท่านี้พอแล้วอืม
<laughs>
นั่นแหละเอาคนที่เพราะออกอะไรตอนนี้ก็โดนก๊อปหมดนะ
ใช่ถูก
เชิญเลยครับตามสบายพี่น้องอาหารมาแล้ว <laughs> ใครพูดแบบนี้ที่ถ้าใครตามเพจอยู่จะหัวเราะกากเลย
<laughs>
ตามสบายครับพี่น้องอาหารมาแล้วอย่างเงี้ย
อย่างนี้ถ้าเทียบกับพายสีพันธุ์ ใครรุนแรงกว่าอาจารย์เพราะว่าพายสีพายสีพันธุ์พาย
ไอ้นั้นมันเป็นพายเจาะจงที่มีวิญญาณ แต่ลูกอมพายเนี่ยเราเน้นแค่นำพลังงานมาเสริมคน มันต่างกันนะ
อืม ค่ะ
อันนี้เน้นนำพลังงานมาเสริมคนและเกี่ยวกับเรื่องรวยเราก็เลยลงหน้าเศรษฐีใช่ลูกอม
ลูกอมใช่ไหมอาจารย์
เราก็เลยลงหน้าเศรษฐีไว้ที่ลูกอม ถ้าจะเรียกให้ถูกต้องก็คือลูกอมหน้าเศรษฐีพายสองร้อยสิบหกตนอ่ะ
อืม
ถ้าเอาเต็มๆนะลูกอมหน้าเศรษฐีแจ็คจดครับจดอยู่ครับใช่ป่ะอ่าพระลูกอมหน้าเศรษฐี
<laughs>
ลูกอมเศรษฐีดีกว่าสั้นๆลูกอมเศรษฐีพายสองร้อยสิบหกตนแจ็คนะชื่อ
พกพกติดตัวเหรอคะอาจารย์
สองร้อยสิบหกคนแจ็ค
ฮะ
ใช้พกติดตัวเหรอคะอาจารย์
พกติดตัวไปไหนมาไหนได้ดีมากเลยใครจะแกล้งเราอะไรเราเนี่ย เจอไอ้สองร้อยสิบหกตัวที่ลุยก่อน
เลี่ยมเป็นพวงกุญแจได้ไหมคะอาจารย์
ได้พกต่ำได้พกสูงได้ได้หมดพกต่ำพกสูงได้หมด
จำเป็นจะต้องตั้งชื่อไหมอาจารย์เพราะสมาชิกเราถามแน่
ไม่ต้องก็นี่ไงลูกอมเศรษฐีนี่ไง
ก็เรียกลูกอมเศรษฐีเลย
ลูกอมเศรษฐีพายสองร้อยสิบหกตน
ต้องต้องบอกไหมอาจารย์ว่าไปจัดการใคร
ไม่ต้องเรียกกินไม่มีผี
ไม่ใช่อาจารย์เวลาใช้งาน
อ่า ก็มึงก็บอกไงว่าเออเนี่ยมึงก็ซึมซับพลังงานอิ่มมึงก็นั่งทำนิ่งๆก่อน อ่านั่งทานใจนิ่งๆแล้วก็นึกเราเลยว่า ต้องการเรื่องอะไรมึงก็บอกบอกไป
แล้วถ้าหล่นแตกอะคะอาจารย์
ทิ้งอ่ะ
แล้วผงที่อยู่ในบ้าน
ผงที่ในบ้านไม่มีผลร้าย
ไม่มีผลร้ายใช่ไหม
อ่าแต่ถ้าแตกแล้วไม่ควรเอาไว้ควรจะกรอบทั้งหมดแล้วไปลอยน้ำเลย
ลอยน้ำที่เป็นน้ำไหลด้วย
ใช่น้ำที่เป็นน้ำไหลด้วยอย่าไปทิ้งบ่อน้ำหน้าบ้านมันไม่ไปไหนมันอยู่หน้าบ้านมึงเลย เออ
<laughs> อาจารย์แล้วถามเป็นคำถามยอดฮิตเลยอย่างสมาชิกที่รถมอเตอร์ไซค์เอ่ยรถแท็กซี่เอ่ยถ้าเขาพก
คืออย่า
จะรับลูกค้าได้ไหม
อ๋อไม่ต้องห่วง คนไม่เห็นว่ามึงมีลูกค้านั่งอ่ะ
เดี๋ยวเขาเห็นว่ามีลูกค้านั่งเขาไม่กล้าเช่า
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีตามสบายเลย พวกที่ขับอย่างนั้นควรต้องเอาด้วยเพราะว่าให้เขาไปดลจิตดลใจคนมาเรียก
อืม
ไอ้พวกอย่างนั้นยิ่งควรต้องมีและพวกร้านค้าที่จริงกูทำมาคือกูต้องการให้ฝังไว้ที่พื้นให้คนเดินข้ามเหมือนน้ำมันเลยนะ
อ๋อเพราะว่าน้ำมันเราหมดอันนี้คือใช้ในการแทนได้
อันนี้ผสมน้ำมันด้วยน้ำมันโจรหลงด้วยใส่น้ำมันโจรหลงน้ำมันตูหัน
ผสมน้ำมันด้วยเพราะ เพราะมันโจหลงตอนนี้เราเป็นตำตำนาน
น้ำมันโอ้ใส่สารพัดน้ำมันเลยลูกอมเนี่ย
ฝังตำแหน่งไหนคะอาจารย์ถ้าฝัง
หน้าบ้าน
ให้คนเดินข้ามเข้ามา
ให้เดินเดินข้าม
ถ้าเป็นร้านค้าอะไรเงี้ยให้คนเดินข้ามเข้ามา
ต้องเจาะเท่านั้นคือวางข้างบนไม่ได้
ถ้าเดินข้ามจะดีกว่า
ดีกว่า
เดินข้ามจะดีกว่า อันนี้มีสองร้อยเมตร
ไม่มีคาถากำกับอะไรเลยใช่ไหมอาจารย์แค่อธิษฐานขออธิษฐานบอกเท่านั้น
ไม่มีไม่มีคาถานึกเอา
ค่ะ
อืมนึกเอามีสองร้อยเม็ด เอาเม็ดเท่าไหร่ดีวะ เอาเม็ดละพันก็ได้
ฮะ
เม็ดละพันพอกูปั้นเองกับมือด้วยคาถาทุกเม็ดนะเวลาปั้นนี่ต้องว่าคาถานะแล้วก็ฝังหัวนโมแล้วก็จานด้วยนะและที่สำคัญคือผงเนี่ย
เม็ด หัวน้ำโม
โคตรผงเลยนะคืออภิมหาผงเลย กูก็เลยให้สองร้อยนะมีแค่สองร้อยเม็ดเม็ดละพัน
แล้ว
แล้วก็คนที่ดูไลฟ์สดเช่าได้เลย
เช่าได้เลยด้วย
แต่ว่ากูส่งของให้ได้วัน วันพุธนะ
ใช่
อ่าส่งของให้แค่วันพุธนะเพราะว่า
เพราะกว่าเราจะกลับ เรามีงานประกวดพระ
เออใช่มันมีงานประกวดพระแล้วต้องไปอยุธยาเลย
ค่ะ
กลับมาจากอยุธยาคือวันอังคาร
ค่ะ
อ่าแล้วถึงจะเริ่มส่งของให้ได้นะ อ่านั่นแหละคราวนี้ ว่าในเรื่องอะไรยอดอะไร
อ๋อเปล่าค่ะ
อ่าว่าในเรื่อง อ่า พลังงาน ของเหมาซานไปแล้วใช่ไหม
อาจารย์นิดหนึ่งอย่างลูกอมนี้กวนเด็กไหมคะเด็กเล็กๆไม่กวนเด็กด้วย
ไม่กวน อ่าไม่กวนเด็กแน่นอนกวนตังในกระเป๋าคนอื่น
และคนที่ป่วยมีคนป่วยหรือผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะ
ไม่ให้โทษ ให้โทษในกรณีเดียวก็คือคนในบ้านเป็นผีปอบ
จริงเลยใช่ไหมอาจารย์อาการจะเป็นยังไงอะคะ
มัน จริง มันจะอยู่ในบ้านไม่ได้ ถ้าคนถ้าในบ้านมีผีไม่ดี ผีนั้นอยู่ในบ้านไม่ได้
แล้วถ้าคนโดนของอ่ะอาจารย์
อืม
เหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดคนโดนของก็ให้มันพกก็ออกเลย
อืมหรือ
อืม
ล้างอาถรรพ์ได้ลูกอมนี้หนักไปทางเรื่องล้างอาถรรพ์
ว่าแช่ หรือแช่น้ำให้เขากินก็ได้เหมือนกัน
ยังไงนะ
แช่น้ำ ให้เขาทานก็ได้เหมือนกัน
ไม่ต้องแช่ให้มันพกเลย
โอ
แสดง้ว่าพุทธคุณเรื่องล้างอาถรรพ์ก็ได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะอาจารย์
อืม โอ้ชัดเจนเพราะว่าผงข้างในมีผงถอน ผงที่ผสมลงไปมีผงถอน
อืม
ผงถอนอาถรรพ์แล้วก็ผงสิบสองนักษัตรสิบสองนักพจน์ว่าในเรื่องถอนอาถรรพ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถึงบอกไงผีสองร้อยสิบหกตนเนี่ย ไม่ส่งผลร้ายส่งแต่ผลดีอย่างเดียวและหนำซ้ำก็คือถังเนี่ยทุกครั้งที่มีการสวดพุทธาภิเษก เสกชนวนมวลสารหรือตักบงตักบาตรเนี่ย ก็ได้มีการอบรมเชิงด้านจิตวิญญาณให้เป็นพายชั้นสูง
อืม
ไม่ใช่ผีกะเลกะลาทั่วไป
ค่ะ
อันนี้ก็มีสองร้อยเมตร
สองร้อยเม็ดเม็ดละหนึ่งพันบาท
อ่า เมตรละหนึ่งพัน
เรียนถามอีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์เวลาฝังเนี่ยจะต้องเลี่ยมก่อนไหมหรือฝังทั้งเม็ดอย่างนั้นเลย
เลี่ยมก่อนเดี๋ยวมันละลายมึงเลี่ยมก่อนชัวร์กว่า เลี่ยมเลี่ยมก่อนแล้วฝังลงไปให้คนเดินข้าม
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ